แกเรธ เซาธ์เกตออกมาตอบโต้แฟนบอลทีมชาติอังกฤษที่แสดงความไม่พอใจต่อผลงานของตนในยูโร สองพันยี่สิบสี่ แกเรธ เซาธ์เกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษออกมาให้สัมภาษณ์ตอบโต้แฟนบอลที่ต่างก็ผลักไสไล่ส่งให้ตนลงจากตำแหน่งกุนซือของทัพสิงโตคำรามหลังจากที่ทำผลงานออกมาได้ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นักในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยเซาธ์เกตได้กล่าวไว้ว่าผมพร้อมที่จะรับมือกับการโดนแฟนบอลก่นด่านะเพราะอย่างน้อยพวกเขาก็ให้กำลังใจนักเตะมาโดยตลอดซึ่งนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าพวกเขาจะรู้สึกกับผมอย่างไรก็ไม่สำคัญเพราะในท้ายที่สุดแฟนๆก็ต้องคอยให้กำลังใจนักเตะอยู่แล้ว แน่นอนว่าผมไม่ได้จะไปเปลี่ยนความคิดใครฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลที่ผมจะต้องตอบสนองอะไรกับสิ่งนี้หน้าที่ของผมคือการนำลูกทีมผ่านอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ฉะนั้นสิ่งที่ผมพึงกระทำต่อไปก็คือการดึงความกล้าออกมาจากเหล่านักเตะภายในทีมเรากำลังเดิมพันครั้งใหญ่อยู่เรากำลังทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครในชาติของเราทำได้ฉะนั้นสภาพจิตใจของพวกเราต้องแข็งแกร่งพอ